Purchase หนึ่งศูนย์หนึ่ง นักจัดซื้อมือใหม่ สวัสดีค่ะ เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงกลยุทธ์รับมือคนที่เจรจาต่อรองยากที่สุดค่ะ เรามาดูว่าบุคคลประเภทไหนบ้างที่เจรจาต่อรองได้ยากที่สุดค่ะ รูปแบบที่หนึ่งนะคะ คนที่มีเงื่อนไขเยอะค่ะ คนกลุ่มนี้ไม่ว่าเราจะเสนออะไรออกไปนะคะ ก็จะมีคำว่าแต่จุดๆๆขึ้นมาเสมอค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ที่คุณบอกมาก็ดีนะ แต่แล้วก็จุดๆๆตามด้วยเงื่อนไขอื่นๆมากมายค่ะ ซึ่งสาเหตุที่แท้จริงนะคะ ที่มาจากคำว่าแต่นั้นมาจากการที่หนึ่งละเราอาจจะยังไม่เข้าใจความต้องการของลูกค้า หรือ ลูกค้าเองอาจจะยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่า เขาต้องการอะไรอย่างแท้จริงนั่นเองค่ะ วิธีการรับมือนะคะ เราต้องหยุดคำว่าแต่ของลูกค้าให้ได้ซะก่อนค่ะ โดยถามไปเลยตรงๆนะคะว่าสิ่งที่คุณต้องการนั้นคืออะไร หรือมีตัวเลือกให้เขาเช่น ระหว่าง A B และ C คุณชอบอันไหนมากที่สุด แล้วชอบเพราะอะไรค่ะ คนประเภทที่สองค่ะ ก็คือคนที่ขี้สงสัยค่ะ คนประเภทนี้มักจะตั้งคำถามกับทุกสิ่งนะคะ ถามตั้งแต่เรื่องใหญ่จนไปถึงเรื่องเล็ก โดยไม่เข้าประเด็นสักทีค่ะ ซึ่งมันจะทำให้เรานั้นพาลูกค้าเนี่ยไปสู่จุดที่ตัดสินใจนั้นทำได้ยากค่ะ เราต้องเข้าใจก่อนนะคะว่าภาวะเกิดความสงสัยนั้นมันมาจากความกลัวค่ะ ความกังวล ความไม่ไว้ใจค่ะ เช่น เขาอาจจะกลัวว่าจะถูกเราหลอก กลัวว่าข้อเสนอของเรานั้นยังไม่ดีที่สุดสำหรับเขาค่ะ วิธีการรับมือนะคะ เราต้องขจัดความกลัวจากใจเขาไปให้ได้ก่อนค่ะ โดยถามเข้าไปตรงๆเลยนะคะว่าคุณกังวลเรื่องอะไร ที่คุณยังไม่อยากตัดสินใจนะเพราะอะไรนะคะ เพราะว่าถ้าเรารู้ความกลัวของเขาแล้วเนี่ย เราก็จะสามารถคิดวิธีที่จะช่วยเสริมสร้างความมั่นใจให้แก่เขาได้นั่นเองค่ะ คนประเภทที่สามนะคะ เป็นคนที่อารมณ์ไม่ดีหรือก้าวร้าวนะคะ แน่นอนค่ะ เป็นธรรมดาที่เราจะกลัวคนที่อารมณ์ไม่ดีหรือก้าวร้าว หรือมีท่าทีที่ไม่พอใจค่ะ คนที่อารมณ์ไม่ดีเนี่ยเป็นเพราะว่ามีบางอย่างนะคะที่ไม่ถูกใจหรือมีบางอย่างนะคะที่มีความต้องการแล้วยังไม่ได้รับการตอบสนองนั่นเองค่ะ วิธีการรับมือนะคะก็ ให้ใช้ความสงบสยบความเคลื่อนไหวนะคะ เมื่อเขาแรงมาเราก็ต้องนิ่งไว้ก่อนนะคะ หรืออาจจะติดต่อกลับไปในภายหลังก็ได้นะคะ วิธีที่สี่ค่ะ คนที่ชอบความท้าทายค่ะ คนกลุ่มนี้มักจะท้าทายเรานะคะท้าทายว่าทำได้จริงหรอ เป็นไปได้หรอนะคะ ซึ่งก็จะเป็นการพูดคล้ายๆเป็นการดูถูกเราแต่แท้จริงแล้วเนี่ยมันเกิดจากการที่เขายังไม่เชื่อมั่นหรือไม่ไว้ใจเรานั่นเองค่ะวิธีการรับมือนะคะเราก็ต้องพิสูจน์ให้เขาเห็นหรือรับรู้ว่าไอ้ที่ทำให้เขาเนี่ยเกิดความมั่นใจเนี่ยเวลาเรานำเสนอเนี่ยเราต้องพิสูจน์ด้วยการทำข้อมูลทางเอกสารงานวิจัยหรือบุคคลอ้างอิงต่างๆหรือแม้กระทั่งเราอาจจะต้องมีทักษะในการเล่าไปเตรียมเรื่องให้พร้อมด้วยนะคะ คนประเภทที่ห้าค่ะคนที่รู้เยอะค่ะคนกลุ่มนี้นะคะจะรู้ไปหมดทุกเรื่องค่ะเวลาพูดอะไรออกไปเขาก็จะบอกว่าได้หมดค่ะเข้าใจทุกอย่างนะคะและเขาก็ต้องการมีตัวตนนะคะการยอมรับหรือแม้กระทั่งการยกย่องนะคะวิธีการรับมือนะคะให้เรามอบสิ่งที่เขาต้องการไปเลยค่ะโดยสนับสนุนเขานะคะเช่นให้พูดขอบคุณเขาไปเลยค่ะว่าขอบคุณมากนะคะสำหรับข้อมูลนะคะมีประโยชน์สำหรับเรามากเลยค่ะเป็นต้นนะคะ อย่าลืมนะคะสิ่งสำคัญของนักเจรจาต่อรองนะคะก็ให้ระลึกไว้เสมอว่า เราเจรจาต่อรองยากเท่าไหร่ทักษะการเจรจาต่อรองของเรานั้นก็จะยิ่งดีขึ้นค่ะฉะนั้นจงอย่ากลัวนะคะหรือหลีกหนีคนที่เจรจาต่อรองยากนั่นเองค่ะ สำหรับ อี พี ถัดไปนะคะเราจะพูดถึงควรมีตัวแทนไปเจรจาเพียงคนเดียวหรือจะไปเป็นทีมนะคะแล้วก็ไปดูว่าข้อดีของสองอย่างนี้มันมีข้อดีอย่างไรบ้างนะคะสำหรับ อี พี นี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมแล้วอย่าลืมติดตามรับชมใน อี พี ถัดไปนะคะสวัสดีค่ะ
หากผู้ชมท่านใดนะคะ สนใจใช้บริการด้านโลจิสติกส์ของ V-SERVE Group ค่ะ สามารถเข้าชมรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท วี เซิร์ฟ โลจิสติกส์ ดอท คอม นะคะ และเพื่อไม่ให้พลาดสาระน่ารู้เกี่ยวกับโลจิสติกส์กับเรา โปรดอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และช่องทางต่างๆได้ที่นี่ค่ะ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งไลค์เพื่อไม่ให้พลาดสาระน่ารู้เกี่ยวกับโลจิสติกส์ของเราได้ที่นี่ V-SERVE Logistics Skill Channel ค่ะ